สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาปลูก ผักชีนะครับ ผมแช่น้ำไว้ละคืนหนึ่ง เม็ดผักชีนะครับ อันนี้ก็ผมก็เตรียมดินมาแล้ว เดี๋ยวจะเอามาหว่านดูนะครับ ผมลองดูก่อน นี่นะครับ แช่น้ำไว้คืนเดียวเองนะครับ สีแดงเลย ดูกัน มันก็ยังไม่มีรากอะไรออกนะครับ แต่ต้องแช่ประมาณสัก 3-4 คืน 3-4 วันนะมั้ง แต่ผมไม่แช่เลยนะครับ ผมจะ เอาลงดินเลยนะครับ นี่ครับ สีแดงๆเลย นึกว่าไข่ หอยเชอรี่ นี่ครับ จะหว่านเลยนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ กลบหน่อย เอามือนี่แหละง่ายดี นะครับ จะหว่านรอบๆนิดนึง ง่ายๆครับทำง่ายๆครับ ขึ้นไม่ขึ้นให้มันดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ผักชีน่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะมันถึงจะขึ้นนะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนพวกผักบุ้งหรืออะไรนะ กลบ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  กลบกลบ ปลูกในกระถางนะครับ กลบกลบ ลงไป ยังยืด โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวที่เหลือผมจะเอาไปปลูกอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่ง ส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละ แล้วก็รอ อุ้ย กิ้งกือด้วย แล้วก็มารอรดน้ำนะครับ นี่นะครับ ผักชีที่ผมปลูกก็สำเร็จนะครับ พอดีไม่มีฟางครับผมเอาหญ้าที่ผม ถอนแถวเนี้ยครับ <laughs> เอามาโปะครับมันตายแล้วอ่ะคล้ายๆกันแหละ เดี๋ยวมารอรดน้ำกันนะครับ นี่ครับผม น้ำเข้าไป ผักชีต้องใช้น้ำเยอะๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้หน้าฝนนะครับ ฝนตกอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้นหอมผมนะครับ จะเก็บได้แล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลองดูตอนมันโตนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ